อัดไว้ด้วยใครครับนะอัดไว้
ก๊อฟ
พลอย
ไอ้ปื๊ดเร็ว
แป๊บนึงพี่
แป๊บนึงพี่โจ้
ก๊อฟ
พลอย
ดูแลให้ดีนะ
ดูแลให้ดีนะพลอย
หัวใจเราอ่ะ
หัวใจเซียนอ่ะ
มีอยู่แค่ดวงเดียว
มีอยู่แค่ดวงเดียว
ไม่ได้ให้ใครง่ายๆปื๊ดอ่ะ
ไม่ได้ให้ใครง่ายๆนะ เซียนอ่ะ
จะให้คนที่ปื๊ดรักเท่านั้น
จะให้คนที่เซียนรักเท่านั้นนะ
โอ้ยนี่ไอ้ปื๊ดว่างพอว่ะ ดู
ได้อยู่ได้อยู่พลอยแม่ง acting สูงมากได้อยู่ ขอบคุณน้องพลอยนะครับนะฮะ